นี่เป็นภาพของกล้วยหอมแคระที่กำลังแทงดอกและเครือออกมาที่ปลายของลำต้นคล้ายกับดอกบัวของนายเอกก้านศรีและนางสาวชื่นกมลปิ่นทุลีเจ้าของสวนเกษตรบ้านไร่สวนสุขบ้านคำบอนตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์โดยนางสาวชื่นกมลปิ่นทุลีเจ้าของสวนเกษตรบ้านไร่สวนสุขได้กล่าวว่ากล้วยหอมแคระถือเป็นกล้วยที่มีลักษณะพิเศษก็คือลำต้นจะสูงเพียงประมาณ1 เมตรกว่าๆเท่านั้นและมีความสวยงามมากคล้ายกับดอกไม้เนื่องจากกล้วยหอมแคระนี้เนื้อใบจะหนาและการออกดอกติดผลนั้นก็จะแทงดอกออกเครือแทงขึ้นไปตรงๆอยู่บนปลายของลำต้นมองดูสวยงามมากคล้ายกับดอกบัวและจากลักษณะความสวยที่โดดเด่นลำต้นเตี้ยหลายคนจึงนิยมที่จะปลูกในกระถางเพื่อเป็นไม้ประดับควบคู่กับการเก็บผลรับประทานได้ด้วย โดยนางสาวชื่นกมลได้กล่าวต่อไปอีกว่าเริ่มแรกตนนั้นนำพันธุ์กล้วยหอมแคระมาปลูกเพียงหน่อเดียวเท่านั้นจากนั้นก็ทำการขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันมีกล้วยหอมแคระที่ปลูกไว้ในสวนประมาณ 20 หลุมซึ่งกล้วยหอมแคระนี้ก็ถือเป็นกล้วยที่ปลูกง่ายและออกหน่อขยายพันธุ์ได้ดีซึ่งการปลูกและก็ดูแลนั้นก็เหมือนกับการปลูกกล้วยชนิดอื่นๆทั่วไปปลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือนก็ออกหน่อมาเรื่อยๆส่วนการติดดอกออกผลก็จะใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนเมื่อติดเป็นเครือก็จะมี 8-10 หวี 1 หวีจะมีผลย่อย 14-18 ผลรูปทรงของผลก็จะคล้ายกับผลของกล้วยไข่มากกว่ารูปทรงของกล้วยหอมทั่วไปแต่ขนาดของผลนั้นจะใหญ่และก็ยาวกว่ากล้วยไข่อย่างชัดเจนผลสุกเป็นสีเหลืองเนื้อในเป็นสีเหลืองนวลอมส้มรสชาติหวานหอมคล้ายกับกล้วยหอมทั่วไปครับ
แคะ
อันนี้หอมแคะจ้า
อ๋อหอมแคะ
แม่นค่ะ
ครับผม
อ๋อเป็นหยังจังหวัดเอิ้นหอมแคะครับเขามีความพิเศษหม่องใดครับ
ก็คือเขาออกมารูปทรงเขาจะสวยไหมคะเขาออกมาเหมือนดอกไม้ไหมคะแล้วก็สามารถปลูกใส่กระถางได้ค่ะ สูงสุดก็ที่สูงซ้ำนี่แหละค่ะ
ถึงตั้งเนี่ย
แม่นค่ะ
เม็ดต้นๆเนี่ยนะ
จ้าซ้ำเนี่ยค่ะ
ครับผม
ครับครับครับเอาเขาคือออกมาคือหมูเขาคือออกมาหม่องกลางๆสั่นครับ
จ้านี่แหละความโดดเด่นของเขาค่ะเขาสิออก
เครือเขาสิออกมานั่นดิ
แม่นจ้า
เขาจะส่งตังครับ
ทรงตั้งจ้า
โผล่มาหม่องกลางต้นเลย
แม่นครับเหมือนดอกบัว
แม่นจ้าเหมือนดอกบัวไหมค่ะ
ครับ
สวยค่ะ
โอ้มีความพิเศษ
จ้า
แล้วที่สำคัญเขาบ่สูงเหลียวเห็นน้ำ
แม่นค่ะบ่สูงค่ะ
ครับคิดจังไดจังไดเอาพันธุ์นี้มาปลูกอยู่สวนครับ
มักไหมคะมักอันสายพันธุ์ที่แปลกๆไหมคะสะสมสายพันธุ์แปลกพร้อมค่ะอยู่สวนจ้า
อ๋อครับครับครับเอามาโดนปานไหนแล้วครับพันธุ์นี้ครับพันธุ์หอมแคระวะ
แม่นค่ะเอามาโดนแล้วค่ะก็หลายปีเนาะจ้าหลายปีขยายไปน้ำขายไปน้ำค่ะก็คือ
แม่นหลายปี
อ๋อขยายไปน้ำขายไปน้ำ
แบ่งขายและขยายไปพร้อมจ้า
ครับ ณตอนนี้เนี่ยครับอยู่สวนเท่านี้ปลูกไว้จักหลุมครับสำหรับหอมแคระนี่ครับ
10 20เลยเนาะ
ประมาณ20เลยประมาณ 20 เนี่ยค่ะ
ประมาณ 20นะครับ
ประมาณ20หลุม
แม่นค่ะ
จากเอามาที่แรกเอามาจากต้นครับเอาพันธุ์มาเอานอมา
มี นอเดียวเนาะ
อย่างละหน่อย
นอเดียวค่ะ
เอานอเดียวมา
แม่นจ้า
ตอนนี้ขยายเป็น20หลุม
จ้าอันสังเกตเบื้องนอเขาจะดกค่ะ
นอบ่ต้องเอาถึง
จ้านอดกค่ะนอดกค่ะ อันนี้ค่ะ
ครับ ครับครับหอมแคะนี่ปลูกยากป่ะครับจากเทียบกับกล้วยเรือนเราสู่ฟังนะครับปลูกยังไงครับ
คือกันเลยครับ
ง่ายเนาะตระกูลกล้วยหอมค่ะปลูกเหมือน
ครับง่าย
ทั่วไปไหมค่ะ
เหมือน เหมือนทั่วไปครับ เหมือนกล้วยทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็คือขุดหลุมปลูกคือกัน
แม่นครับผม
แม่นค่ะ
10 คูณ50เส้นนี่แหละ
แม่นครับ
ค่ะ
อ๋อครับคือกันแล้ว
คือกันครับ
การให้ผลผลิตเขานะครับไอ้ปลูกไอ้ตอนเอาเขาลงใหม่ๆเอาที่แรกเลยน่ะโดนปานใดครับได้นอขึ้นมา
3 เดือน 4 เดือน
3 เดือนเนาะ 3-4 เดือนกันเริ่มเห็นนอแล้วค่ะ
3-4 เดือนแน่นอนครับ
เอา 3-4เดือนเห็นนอแล้ว
4 เดือนนี้คือขุดขายแล้วค่ะ4 เดือนกันเท่าสิขายนอคือขุดขายได้แล้วค่ะ
มันต้องเลือกช่วงบ่ครับเช่นปลูกหน้าแล้งบ่หรือปลูกหน้าฝนบ่มันจังได้นอเร็ว
อยู่นี่
บ่เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยวว่าแต่มีน้ำหดเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ครับว่าจะมีน้ำหด
แม่นค่ะ
แม่นครับ
โอ้ของเขานี่ใช้น้ำแบบไหนครับน้ำจากไอ้สระ
จากสระครับ
จากน้ำสาค่ะ
ครับครับ
อ๋อจากซับแล้วก็ใส่
แล้วก็ปล่ อยเลยครับ คือสูบครับ
ไฟระบบ
เปิดระบบเปิดเลยครับ
เปิดท่อบ่ครับใส่ท่อ
ครับเปิดท่อครับ
ค่ะ
PVC
ค่ะ
ครับผม
ผมเห็นท่อ PVC
แม่นค่ะเปิดใส่เลยค่ะ
<laughs>
อ๋อตะวัน
กับ
จ้ะ
3 เดือนนี่3 เดือนได้เนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเขาบ่ครับกล้วยไอ้นี่
บ่เห็นมี
บ่มีค่ะมีแต่ปัญหาว่าซับหลายเราเฮ็ดให้เครือหน่อยค่ะ ค่ะกับช่วงสินอสิออกซ้ายน้อยสิเป็นหน้าหนาวเนาะ
อ๋อ
แม่นครับถ้าหน้าหนาวนี่
ช่วงหน้าหนาวค่ะหน้าหนาวสินอสิซ่าจ้ะ
ครับระงับแน่ครับ
มันสิ
ใหญ่ซ่าครับ
ใหญ่ซ่าไหมค่ะใหญ่ซ่านอซ่าบ่คือหน้าฝนช่วงหน้าฝนนี่สิ
อ๋อเนี่ย
ครับ
นอออกหลายใหญ่เร็ว
อ๋อนอกออกหลาย
จ้ะใหญ่เร็วพร้อมค่ะ
หน้าฝนหน้าร้อนนี่สิได้อยู่แต่ว่าหน้าหนาวนี่ช้าครับ
หนาวจ้ะ ซ่าจักหน่อยจ้ะหน้าหนาว
แต่ว่าหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ย
ก็ได้ครับ
หมายถึงว่าเขาสามารถจะเริ่มเติบโตแล้วก็ให้นอได้ดี
แม่นค่ะ
แม่นครับ
ในขณะที่การดูแลคือกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับแต่ฝนนี่บ่ต้องดูแลยากดอกบ่ต้องใส่น้ำยากบ่อึดน้ำบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ <laughs>
จ้ะ
<laughs> โอ้แล้วเขาใหญ่ไอ้เขาสิมีอายุไอ้ของเขาบ่ครับสำหรับพันธุ์นี่ครับ
อายุ
ไอ้หอมแคระเนี่ยฮะ
หมายถึงว่า
ก็
สิ
ส่วนมากก็3 ปีก็สิใหญ่ครับ
จ้ะ
ปลูกได้ระยะ3 ปีเขาก็สิใหญ่หลุมหนึ่งจังซี่มั้งครับ
จ้ะเพราะว่าเริ่มขึ้นโค่นไหมค่ะ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
อ๋อครับครับครับแล้วเขาให้นอหลายบ่ครับเท่าที่เขาปลูกมาจักปีแล้วบ่เขาปลูกมานี่
โอ้หลายอยู่เดะ
โอ้หลายปีเลย
หลายปีอะเนาะ
จ้ะ
ครับ
เขาให้นอหลายบ่ครับ
เนาะ ก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าก็หน่อยก็หอมแฝดเนาะหอมแฝดในสีนอดกกว่าอันดับหนึ่งนะจ้ะอันนี้ก็ดกคือกันจ้ะก็นออ้อมต้นคือกันแต่หน่อยก็หอมแฝดน้อยนึงจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเขาให้เขาออกมาที่หลายปานใดครับเขาซ้ำออกไปแล้วเนี่ย
หนึ่งอันตั้งแต่นอนี่อันนี้อันริมนี่ซับไปหมดเลยจ้ะก็สิเรียน1
ครับ
2 3 4หานี่ค่ะถึงแม่ก็ยังหานอแล้วค่ะ
แม่นขึ้นใหม่ <laughs>
ครับ
อันนี้ของก็ซับออกไปค่ะเป็น 10ค่ะ
แต่ละสาวนี่บ่แม่นสิเป็น10เป็น10 อยู่ติ
เป็น 10ค่ะ10ขึ้นค่ะแต่ละเงานี่คือ10ขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับครับครับโอ้แสดงว่า
ค่ะ
ไอ้แล้วหน่วยเขานี่ใหญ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 ่บ่ครับหน่วยเขามันเครือมันใหญ่มันยาวมันหลายบ่
กล้วยหอม
กะเครือใหญ่ยาวหลายบ่กะสิน้อยก็หอมแฝดอยู่จ้ะก็คือเป็นกล้วยหอมอยู่จ้ะแต่ก็พอกินได้พอดีหน่วยกะคันมักหน่วยน้อยก็สิพอดีหน่วยกินค่ะ
ครับ
กะสิบ่หน่วยใหญ่ซ้ำกล้วยหอมไหมจ้ะ
น้อยน้อยน้อยก็กล้วยหอมนิดนึง
จ้ะ น้อย แม่นจ้ะน้อยกว่า
แต่ว่าเขาสิมีความพิเศษของเขาแท่งออกมา
แม่นจ้ะ
ออกหมองกลาง
ครับ
ค่ะค่ะ
คือดอกบัว
แล้วก็เตี้ย
แม่นจ้ะเตี้ย
แล้วก็เตี้ย
ครับ แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวเห็นเอารูปได้บ่เถอะเอามือ
ก็เตี้ยครับผม
จ้า
ครับ
<laughs> จ้ะ
โอ้ครับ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 โอ้เอา
ค่ะ
เพื่อพี่น้องสนใจครับ อยากจะศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยากได้พันธุ์
ค่ะ
อยากได้นอไปปลูกนี่สิครับเพิ่นสิติดต่อแบบใดได้จังใดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สวนจะอยู่บ้านคำบอนหมู่3จ้ะ ตำบลยางอุ้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ เฟซบุ๊กบ้านไร่สวนสุขจ้ะ
ครับมาเบิ่ง
เบอร์โทรศัพท์ 0804416341 จ้ะ
ครับผมมาเบิ่งต้นเป็นๆได้เนาะ
จ้ะ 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 ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ